บอยพี่น้องหิมะกินขนมเส้นนำกันบัดที่นี่พี่น้องเพิ่นเอิ้นหยังเนาะเมี่ยงปลาทูเมี่ยงปลาทูปลาทูหลบในเห็นบ่ <laughs> ปลาทูหลบในตำบักหุ่งเมี่ยงปลาทูขนมเส้นยายชมพู่ขี้มูกกืด เบิ่งเบิ่งเอาเป็นตาแซ่บบ่จ้านี่เรียนมาถาดนี่ อันนี้เป็นของลูกสาวสุดสวยของแม่จ๋าโบยนี่ล่ะน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเผ็ดเผ็ด กับปลาทูโบยนี่ล่ะของกินมื้อนี่เลิศสะแมนแตนเลยมื้อนี้วันเสาร์หิมะกินนำกันพี่น้อง พี่น้อง มามามาซอยกันซอยกัน มาสิมามาซอยกันซอยกัน ออกมาซอย ออกมาซอย <laughs> แต่พี่น้อง วันนี้กับพี่น้องสุขุสู้คนสบายดีกันป่ะจ้าคอยกันสบายดีอยู่บู๊เลยสมันแตนเลยมากินตำถาดนี่เมียงปลาทูขนมเส้นขนมเส้นผู้ใดอยากกินขนมเส้นเส้นงามๆสวยๆแซ่บๆนะเหนียวนุ่มเส้นยาวบ่ขาดเลย ไปขาดในท้องเอา แอดไลน์มาหายายชมพูมาสั่งกับยายชมพูเราจะได้ขนมจีนขนมเส้นสมุนไพรอบแห้งแซ่บๆงามๆกับยายชมพูหิมะให้ป่ะนี่ลุยป่ะทีนี้พี่น้องสุขุสู่คนบ่เลยสมันแตนเลยเอาไปทางไหนดิจังสิมองเห็นชัด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมองดีเอ๊ะดีๆก่อนนี่ สู้จะได้กินดิเลียนหน้าเลียนหลังอยู่เลียนไปเลียนมาโต๊ะบ่ได้กินเนาะน้องเนาะ <laughs> เลือดสมันแต่เลย บ่เว้ยพุ่นน่ะ น้ำก็ลูก
ไม่ได้กินเลย
ไม่ได้กินเลยเอาจอนแม่ไปไหนอ๋อโอเคโอเคจอนแม่อยู่นี่เบาเลยสมันแต่ในขนมจีน ขนมจีนกินกับเมี่ยงปลาทูมาเลือดสมันแต่เลย แกะได้ก็นั่น แกะได้ไหมเธอ พี่น้องก็แซ่บปลาทูปลาทูปลาทูหัวมันเอาไปดูด
ทิชชู่สองอัน
หัวมันนะคะ หัวปลาทูหัวปลาทู นี่บอก กินกับอันนี้ใส่เลยบอกปวดเส้นเส้นมันยาวอีหลีพี่น้องปวดเส้นยาวยาวปวดม้วนอีก ม้วนอีก ม้วนอีก โอ้พี่น้องปวด เส้นมันยาวอีหลี มันแซ่บไหม เลือดสมันแตนปวดลุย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 กับน้ำตำบักหุ่ง นี่เอาซุปเส้นให้เบิ่งก่อน เลิศ แซ่บแซ่บแซ่บอุ้ยลืมตา เชียจบนี้แต่พี่น้องทุกผู้ทุกคน เปิดบริสุทธิ์ พุดพอง ลมแห้งแห้ง ลมแห้งค่ะน้องน้องเอาไอ้อย่างก็ส้มตำสักน้อยก็ลูกล้าม น้องกินส้มตำน้อง ต้องกินส้มตำนะคะเธอแล้วก็เอาใส่ส้มตำขนมจีนเอาไข่ใส่เห็นไหมไข่ใส่แล้วก็ เอาปลาทูใส่ นู้ลืมปาดข้าวโพดเนาะลืมปาดข้าวโพดเอาข้าวโพดใส่นะน้องเนาะ
อือฮึ
ลืมปาดข้าวโพดเอาข้าวโพดใส่มันเหมาะไง โอ้ยน้องแม่หวานถ้วยให้แม่จิ้มลูกลาคนงามคนจ๋า คนงามของแม่จ๋านี่มามามาถ้วย
โอ้ยจะได้ตุ้ยไงตุ้ย
ถ้วยน้อยนะลูกละ ถ้วยแก้วก็ได้นะถ้วยแก้ววางบนนั่นน่ะจ้ะ ปะ ถ้วยเลือดดูของแม่ เป็นจริง มาใส่ก้างมันไม่ได้ มันเลิศนะเธอโอ้ปลาทูนี่เหมาะ อันนี้บ่ใช่ปลาทูไทยนะลูกเป็นปลาทูเวียดนาม ถ้าปลาทูไทยเขาจะหัวงอ
ไม่อยากกันค่ะ
ปลาทู <laughs> ปลาทูไทยเขาน่ะปลาทูนึ่งเหมือนพวกไทยน่ะมันจะหน้างอไง <laughs> หน้างอ นี่ <laughs> เป็นปลาทูเวียดนามมันแบบหน้าตรงหน้าซื่อ <laughs> ว่าหัวมันจะงอนะ
ปลาทูกับปลาทู
ปลาทูกับปลาทูแต่มันเรียบเหมือนกันนะเขาเนี่ยรสชาติแบบว่า เขาเขียนว่าปลาทูเวียดนามอีเนี่ยลูกละ ปลาทูเวียดนามปลาทูไทยมันจะหัวงอไง มันเลือดไง อร่อย
ปลาทูไทยเขามันจะเค็มกว่าไปเนาะ
อันนี้มันล้ำหน่อยวะ
แต่น้องชอบเค็มๆนะ
ครับกินเค็มนักกับมันจะดีมั้ง ล้ำหน่องต้องเอาไข่ห่อไป แซ่บ แซ่บแซ่บ ส้มตำใส่ ส้มตำใส่ ขนมเส้นใส่แบบนี้ ขนมเส้นไหม พี่น้องเอ้ย พูดนะ ที่จริงรูดปึ๊ดรูดปึ๊ดก็ได้ได้นี่สูบได้นี่เห็นบ่มันสีมาใส่แบบเป็นห่อไง เป็นห่อนี่เห็นบ่ห่อห่อนี่เห็นไหม มันก็เอาไข่ใส่เห็นบ่ไข่ใส่เลยแล้วปลาทูใส่อีกโอ้ย
เข้าปากเลย
มันเลิศเนี่ยมันอันใหญ่นะ น้องไทยว่าจะเข้าปากได้ก่อย มันสุดฟอ
เฮ็ดน้ำจิ้ม
จริงน้องชอบเผ็ดๆส้มๆอะไรกันอย่างเผ็ดๆส้มๆอ่ะ อืม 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 มันแซ่บ แซ่บเลย ลืมแครอท แต่ลองใช้กับ ผักมันกรอบ กรอบประกอบได้ยินเสียงว่ากรอบ สะใจ ตามลูก สุดยอดสุดยอด ลูกแกจะอีปลาทูน่ะ เดี๋ยวไปญาติยานมันก็กลางเต็มแผ่นแล้ว แกจะอีกับแกปลาทูอ่ะมันก็ฟอกก้างน้อยๆตรงหน้าท้องมันเด้อ มีใครเอาบ้าง แล้วมันก็ แกเอากีบมันออกนะลูก มันเลิศสมัยแต่ง เฮ็ดละลูก เฮ็ดสะใจนะบ่ นี่ใส่ยังพองใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่ พอแล้วก็ มันเลิศนี่ พักมีเท่านี้แหละ เพราะเราบ่ได้ไปมื้อนี้มันหยังมื้อนี้วันเสาร์ บ่ได้ไปช้อปปิ้งกัน มันเลิศ หอม ส้มตำนัวค่ะเพิ่งสี โพดฮ้อน หวานหวานข้าวโพดหวาน นิดติด ติดข้าวโพด เลิศคัก แซ่บ มันเลิศมันเลิศ ได้ก็มาลูกเอานี่เอานี่เอา เอา
มีก้างปลา
บ่มีบ่มีต้องใช้แก๊สแค่นี้บ่จ้าง ข้างคำคอลูกข้าไปไหนเหมือนเห็นลูกอยู่คนเดียว สาวหัวแก้วหัวแหวน เลิศเหมือนกันนะ